มีหน้าจมไหมป้า
ขอดูท่าเปิดป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ คิดถึงโอปอว่าคิดถึงแก
ป้า
จะร้องไห้นะตอนนั้นนะเกือบหอบเออ
ดู แล้วดูกำลังจะเศร้าอ่ะ
ป้าแบบสุดๆอ่ะ
แล้วดนตรีนะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะเก้าคนที่เหลือ
รีบไปดูไปรีบไปดูไป รีบไปดูไป
ก็
ไม่ไหวว่ะ
นี่ ขอด้วย ขอด้วย
ไม่ตอนนี้มันมาตอนนี้มันมาร้องไห้
อะไรเนี่ย
คือคือแบบโหมดกำลังเข้า
อะ
เปลี่ยนเพลงเฉย
กำลังจะมาดูกำลังจะมาดู
เปลี่ยนเพลงเฉย
กำลังกำลังน้ำตากำลังจะมาเลย
อันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ไหวว่ะ
เออเรา ขอดูอีก ขอดูอีกรอบหนึ่ง
จ่ายขาอย่างอ่ะ
อีป้าจะโกรธเป็นเยลลี่ด้วยบ่อย
ป้าจะรู้ไหมเนี่ย
อ่า
ก็ปัญหา
โอปอเดี๋ยวเจอกันนะขอบคุณมากๆ
ว่า
เจอกันนะป้า
สำหรับคลิปแล้วก็คำ สำหรับ
ไม่มีใครมาเล่นวอลเลย์บอลแล้ว
คำเตือน
ไม่เจอกันอยู่แล้วป้า
ฮะ
ป้าเนี่ยไม่มีคู่เลยเห็นไหม
สำหรับคำเตือนคำชมนะ
เราแท็กทีมกันอ่ะ
ก็ไม่มีใครมาถลายรับบอลจน
อืม ป้าไม่เป็นไร
จน
จะพร้อมให้ดู
จน พูดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่เชื่อ
แหมป้าไหนๆก็ป้าไม่อยู่แล้ว
อาย อายไปกระซิบในห้องน้ำเชียวไม่พูดนะ ไม่พูดนะอย่าไม่พูดนะ อย่าไม่พูด
บอกพี่ก้องได้
โอ้ยอย่าไม่พูด
เดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอก
อย่าไม่พูดนะ
อะไรอ่ะ
พี่เนทมองเลย
อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ
พี่เนทลาดเหรอพี่เนทมองอย่างนี้
โมไม่ได้
อะไรอ่ะ
โมไม่ได้
กระซิบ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 เร็ว
แต่ว่า
พ่อ
โอเคโอเค
ฉี่ราดเหรอ
อะไรอ่ะ ไม่มีอะไร อะไร อะไรวะ
จะรู้ไหม ยังอยู่ด้วยกัน ถามผิดคนหรือเปล่า
จะรู้
อยู่นี่ไงแล้วมีฝากทิ้งทิชชู่หน่อย ฝากทิ้งทิชชู่หน่อย
เพิ่งรู้ว่าแกชอบตดอัดป้าเหรอไอ้
ฮะ
แกชอบตดอัดป้าเหรอ
เปล่าไม่ได้ตดอัดป้า
ต้องอัดแค่นี้ทุกคนไม่ใช่ทุกคนก็คือตอนนั้นอยู่ด้วยกันหมดไง
เออ
ไม่คือชอบตดในห้องน้ำ
ในเน็ตเปิดให้ดูทีดิ อ๋อ
แล้วทีนี้ห้องน้ำมันก็จะอยู่ด้วยกันไง
เปิดให้หน่อย
อะไรเค
เอออะไรอย่างเงี้ย
เค
ครูป้าเหรอ
มีเสียงปะไม่ใช่เปิดเปิดว่าตอนที่ป้าพูดกับโซ่
ป้าบอกแล้วนะว่าให้ดูแลไบร์ทแทนป้า เนท
นี่บอกพี่ก้องแล้วพูดในรถแล้วไง
เอาแต่ป้าไม่ได้บอกเนทอ่ะ
เก้าคนที่เหลือ
เขียนแต่เมื่อวานแล้วก็คุยกันเมื่อวานไง
ก็ ขอมาก่อนเนาะจะรีบแปลว่าแบบ
คือฝากถึงไว้มีแต่แบบดูแลปลาพวกนี้
ทุกอย่างจะดำเนินต่อไม่ดำเนินต่อไป ที่เหลืออยู่ตั้งใจให้เป็นคนเก่งคนดีแต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใครและ
เพลินดีว่ะ และ
จงตั้งใจให้เป็นคนเก่งคนดีโอเค
โอเค
รู้บอกว่า
คำที่บ้านบอก
รู้บอกว่าการมายืนหน้าปากซอยว่ามัน
ฉันก็ยังได้ยินสองเบา
ไม่ใช่อะไรที่ร้ายแรงอย่างที่คิดเว้ย ออกมาแล้วเราได้กำลังใจเยอะมากทุกคนมีกำลังใจเยอะมาก ดูแลกันให้ดีอยู่ที่บ้านนะ
เบา
ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอยู่ร่วมกัน
ของป้า
รบการเรียนนะ เวลาอาจารย์สอนก็ตั้งใจนิดนึงไม่คุยไม่เล่นไม่หลับอะไรอย่างนี้
นิดนึง
<laughs> ก็อย่างที่บอกบอกรู้กันว่าเรามาอยู่ที่นี่เหมือนเรามีความฝันร่วมกัน มีหลายอย่างร่วมกันเนาะแล้วก็เหมือนเราพูดเรื่องพวกนี้กันมาเยอะเหมือนกัน เราอยู่ด้วยกันจนเราสนิทกันมากขึ้นมากขึ้นและเชื่อว่าเดี๋ยวทุกคนที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันมากขึ้นมันก็จะยิ่งสนิทกันกว่านี้อีก ดูแลกันให้ดีๆรักกันให้มากๆสาวๆเหลือสามคนแล้ว แกอย่าปล่อยให้พวกถึกทะมึนมาทำร้ายพวกเราไม่ได้เราจะต้องเป็นสาวที่เลิศ <laughs> ก็ นั่นแหละออกมาก่อนเดี๋ยวจะไปดูแลเสียงรอนะ แล้วก็เดี๋ยวจบซีซั่นเราก็คงมีอะไรมันๆมาทำด้วยกัน เนาะ ทอทหารอดทน <laughs> ฝากถึงน้องโซ่นะคะ ก็โซ่ โซ่
ป่าเนี่ยนะ
ดีใจนะที่โซ่แบบว่าพัฒนามาตั้งแต่แบบตั้งแต่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเรื่อง
เอามา
เรื่องเต้นนี่เต้นโอเคแล้วเรื่องความน้อยที่พัฒนาทำให้แบบเลเวลมันลดลงอะไรอย่างเงี้ย ก็
อาบน้ำเลย
อยากได้
อย่าง
ได้ปะ
รับโจทย์แล้ว
ที่บอกว่าโซ่เป็นเด็กที่มีเสน่ห์พี่ก็
อยากอาบแล้วอ่ะ
เชียร์โซ่มาตั้งแต่แรกที่เจออะไรเงี้ยเออจนพี่ก็เปลี่ยนใจไปแบบไปเชียร์ไบร์ทแทน
ค่อยอาบดีแต่งตัวก่อน ฮะอ๋อ
เมื่อไหร่จะมา
เออ ก็อยากให้โซ่แบบ
พี่แกกินน้ำหน่อย
เป็นอย่างนี้แล้วตั้งใจเรียนแล้วก็เวลาที่ จะพูดจะคิดอะไรจะทำอะไรก็มีสติทุกครั้งเรื่องพวกนี้โซ่โซ่พัฒนาได้
จิดเดียว
โอ้เย็นมากเลยพี่แก
อยู่แล้วโซ่เป็นคนเก่งคนน่ารักแล้วก็ ดูแลสาวๆในบ้านด้วยอย่าทำให้ใครปั่นป่วนหมายถึงแบบทุกคนนั่นแหละ <laughs> เนาะน่ารักมากจ้ะพี่น่ารักไหม <laughs> โอเคถ้า
ชอบ
น่ารัก
ชอบ
เจอกัน
มากพี่น่ารักไหมน่ารักไหม
ตรงเนี้ย
พี่น่ารักมาก
ดูแล้วมันไม่เครียดเลยอ่ะดูได้ตลอดเลย
เออ จริงมาก
ดูแล้วไม่เครียด
ก็สเมิร์ฟ ฉันออกมาก่อนนะแก
อะไร
ตอนที่บนเวทีฉันเห็นสีหน้าแกร้องไห้ เห็นแล้วมันแบบ
ตีตีอ่ะตี
มันไม่แบบมันไม่หล่ออะ
ไม่มีคำว่าร้องไห้อ่ะทีของ
แต่แต่ขอบคุณมากแกฉันรู้ฉันรู้ว่าแกแบบคิดถึงฉันแน่นอนฉันออกมา เรายังไม่ได้เรียนเป็นโทกันต่อเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ ดูแลน้องๆด้วยเหมือนแบบแกก็ มีสติเนาะความคิดความอ่านอะไรก็แบบโตดูแลคนอื่นได้เยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ฝากด้วยละกันฝาก ฝาก ฝากถึงอาจารย์ทุกคนว่าแบบ คิดถึงอาจารย์ทุกคนอยากเรียนกับอาจารย์ทุกคนในคลาสนะอะไรอย่างงี้ ก็สเมิร์ฟ ฉันก็ ออกมาก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันหลังซีซั่นแกเป็นคนเก่งฉันเชียร์แกเชียร์แกมากๆให้แกตั้งใจทุกอย่าง โอเค
โอเค
ดูท่าเลยโอ้โห
ท่าเยอะมากป้า
น้องแคทนะจ๊ะ น้องแคทน้องแคทเป็นคนที่ยิ้มแล้วน่ารักเนาะ แล้วก็เรื่องนี้เขาพูดก่อนเลยเรื่องเครื่องสำอางในห้องน้ำ
อีพี่
เออเรื่องโฟมล้างหน้าอะไรอย่างงี้หอมมากก็
พี่กับอีฝ้ายเนี่ยจะช่วยกันบีบโฟมอ่ะเพราะมันติดหมด
นั่นแหละขอบคุณมากน้องแคทเป็นคนที่ชอบมีของมีครีมมาเสนอพี่แล้วพี่ก็จะไม่ปฏิเสธเลยว่าเป็นน้ำใจจากน้องที่น่ารัก น้องแคทรู้ไหมว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่อยู่หลังเวทีตอนที่ดูแคทร้องกับเด็กๆน่ารักน่ารักน้องแคทแบบ จริงใจอ่ะมัน ถ้าเปรียบเทียบกับวันที่ ซ้อมใหญ่กับวันนี้วันนี้แคทเป็นแบบเหมือนเป็นสาวน้อยคนหนึ่งที่มามอบกำลังใจให้กับทุกคนแล้วมันจริงใจมากพี่ชอบมากแคทเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เสียงเป็นคนที่มีแก้วเสียงดีมากก็อยากให้น้องแคทเนี่ยดูแลตัวเองแล้วก็อยากให้น้องแคท
สามเกิด
แบบโตขึ้นในเรื่องของอารมณ์ความคิดเพราะว่าเราอยู่รอบข้างเราเนี่ยมีแต่คนดีๆคนเก่งๆอยู่รอบข้างเราทั้งนั้นจะสอนเราทุกอย่างอยากให้รับในสิ่งที่ดีๆเข้ามาเยอะๆเพื่อน้องจ้ะ
สักวันจะเป็นอย่างฝัน
ดูดิจับ ตู้ปลา
สวัสดีค่ะน้องโอบี โอแปลว่าโอปอบีแปลว่า Bright สรุปก็คือปลาทองในตู้ที่ใช้ออปติมัม <laughs> ก็ Bright Bright พี่
เกี่ยวเลย
พี่คงคิดถึง Bright แหละเพราะว่า Bright น่ารักดีอ่ะ <laughs> แล้วก็วันนี้ไม่ได้ถ่ายรูปคู่แต่ไม่เป็นไรเรามีรูปวีคอื่นๆซึ่งแบบเราเหมือนเป็นคู่รักมาก <laughs> แกก็แบบ
เสียงหัวเราะป้าแบบ
แกต้องดูแลตัวเองดีๆนะเพราะว่าฉันเป็นห่วงแกเรื่องหุ่นมากฉันบอกแกไปแล้วว่าเพื่อนพี่อะแบบ
แต่ได้ยินไหมไบร์ท
อายุเท่านี้หล่อเว้ยหุ่นโอเคแต่พอโตไปกว่านี้สามสี่ปีมันเพลกอะแก แล้วหน้าแกจะเท่าขอบทีวีโดยไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
หน้าเท่าขอบทีวี
เออส่วนเรื่องเรื่องการร้องเพลงเงี้ยพี่ชอบนะส่วนตัวเลยพี่ชอบเพราะว่าแกเป็นคนแบบ
ส่วนตัวเน้นย้ำว่า
มันทำโชว์มาแล้วมันมีเสน่ห์แต่เราเป็นพี่น้องกันเราสัญญากันแล้วว่าเราเป็นพี่น้องกัน <laughs> ก็คิดถึงคิดถึงด้วยแหละแล้วก็ ให้ Bright ดูแลโอบีแล้วก็ ลิตโตบีเนี่ยเป็นเป็นหมีน้อยที่ฉันไม่ขอแกมาแต่มันก็เป็นความประทับใจนะอี
แล้วก็หัวเราะเอง
โอเค
เออเล่นมุกแล้วหัวเราะเองอ่ะ
ดูท่าหยุด
ก็จุรเค
จุล
สวัสดีนะคะเค อ่ะ
ดูดู
แก ก็ ขอบคุณมากนะที่แบบว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วเราแบบ มันสร้างความสุขให้แก่กันอะแล้วเรามีอะไรเราก็ แลกเปลี่ยนความคิดคุยกันได้ตลอดอย่างเงี้ยแกเป็นน้องที่แบบ ฉันจะบอกว่าแบบ ฉันไม่อยากใช้คำชมกับแกฉันอยากจะแบบเคแกมัน แต่มันเลิศอ่ะเออแกเป็นคนที่ร้องเพลงดีมากแล้วก็
ดีขึ้นแล้วนะ
อยากให้แกแบบ เออเรื่องเรื่องความตลกอะไรอย่างงี้นะ บางเรื่องที่มันหยาบคายหรืออะไรอย่างเงี้ยแก รายการเราเป็นรายการคนดูทั่วประเทศแกต้อง safe นิดนึงอะไรอย่างงี้ด้วยความเป็นห่วงจากพี่สาวสุดสวยนั่นแหละเคส่วนเรื่องอื่นๆฉันว่าแกแบบแกโอเคเว้ยสู้ต่อไปนะน้องไม่ว่าอะไรจะเข้ามาเนี่ยฉันว่าแกจัดการมันได้มีกำลังใจเยอะแยะรออยู่จ้ะ
เหรอ
หน้าเหมือนแบบว่า มีความสุขอเลิตลอดเวลาว่า
น้องเนสคนสวยนะคะเมื่อคืนนี้น้องสวยมากแล้วก็ภาพที่แบบยืนอยู่ข้าง คุณหวีอะไรอย่างนี้ฉันชอบนะแกเป็นคนที่ธรรมชาติดีฉันชอบแล้วก็ ตอนแรกตอนแรกฉันก็ยังไม่ค่อยได้สนิทกับแกเนาะตอนบ้านเล็กก็คุยคุยมากแต่พอมาอยู่บ้านเล็กแล้วมัน
เอา
มันสนิทกันมากขึ้นมากขึ้นมีอะไรเราก็คุยกันเหมือนเรารู้ความลับกันเยอะ
เยี่ยมเลย
ฉันไม่บอกใครหรอกแกไม่ต้องห่วงฉันจะเก็บไว้ไว้เมาส์อีกทีตอนจบซีซั่นตอนที่เราไปเที่ยวกันอยู่ในบ้านเนี่ยแกรู้ไหมว่าแกเป็นคนที่เสียงมีเสน่ห์มากแล้วก็ ทำให้ฉันแบบชอบแอบมองแกว่าแบบเฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยน่ารักว่ะแต่ในใจก็แบบทำไมมันสวยกว่าฉันน่ะ
จริงๆป้าชอบพูดในห้องน้ำอ่ะหันมาหาแล้วพูดอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้ ก็ นะ เนสดูไอซ์ด้วยดูแคทด้วยแล้วก็ฝากเป็นแม่บ้านใครทำอะไร
ค่ะ
ป้าประกาศแล้วนะ
ผิด เอาเลยต่อยซัดอย่าให้
บอกไป
ถ้า
เลี้ยง
บ้านที่นี่หมาย
ใคร
อย่าให้เขาแบบ
ถึงล้างจานเก็บของพูดถึงใช่
มาจองหองกับพวกเราเพราะเราเป็นแก๊งผู้หญิง
ไม่ใช่ต้องช่วยกันดูแลบ้านด้วยใช่ไหม
ใช่
สวย
พ่อ
ไม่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 เป็นแบบล้างจานอะไรอย่างงี้
เลิศและมีเสน่ห์ สู้
อืม
ใช่ไหมพี่เคแบบเป็นแนวแบบล้างจานใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้นนะ
เลอ
พี่ไบร์ท ไม่เข้าข้างตัวเองเลยนะ
เลอ
ไอซ์พี่ไม่ทันดูอะว่าแบบ
แคทเลยแคทจะเป็น
ไอซ์อาบน้ำหรือเปล่า
พี่ก็พี่ก็ทำอยู่นะคะ
ก็นั่นแหละเรื่องอาบน้ำต่อไปนี้ก็คงจะมีแกนะที่แบบ
ป้าจะแฉกันขนาดนี้แล้วก็
โอเค
ต้องเผชิญความรู้สึก นี้อยู่คนเดียวแต่ว่า เราต้องมีวิธีคิดอย่างที่พี่เคยสอนไอว่าแบบ
โอ้ยพี่เอิร์ธเล่นโหดมาก
การไม่อาบน้ำเนี่ยเราก็แค่คิดว่าถ้าใจเราสะอาด <laughs> ก็จะช่วยได้ในบางทีอะไรอย่างงี้แต่ก็นั่นแหละไอเองก็เป็นคนที่น่ารักเนาะ มีมันก็จะมีบางมุมที่เรามักจะไปแบบว่า มีความรักกันเอ๊ะอะมีคนสงสัย แต่ฉันไม่บอกเหมือนกันเนาะเนท ก็ ดูแลนะดูแลกันให้ดีๆอยู่ในบ้านเหลือกันสามคนแล้วเนาะผู้หญิง ห้องน้ำก็คงกว้างกว้างขึ้นอีกหน่อยอะไรอย่างงี้ แกอย่าทำนิสัยแบบนั้นเรี่ยราดนะผายลมแบบเคไม่เอาเราเป็นผู้หญิง ส่วนเรื่องอื่นๆก็ดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายเรื่องความแข็งแรงอย่างเงี้ยเออแล้วก็เดี๋ยวยังไงเราเจอกันแน่นอนจ้าน้องรัก เป็นไงเอิร์ธเมื่อคืนฉันรู้นะว่าแกนึกว่าเป็นตัวเอง